เอาละครับวันนี้นะครับจะมารีวิวรถของผมเองนะครับ Toyota Hilux Sport Rider เครื่อง สามจุดศูนย์ เราไปดูกันทีละจุดเลย เอ่อภายนอกเอาภายนอกก่อนแล้วกันนะ ภายนอกเนี่ยมันก็เดิมๆสีเป็น ทูโทนนะครับ เป็นสีเดิมยังไม่เคยทำมาเลยตั้งแต่ผมได้มา คันนี้ได้มา ประมาณ เก้าหมื่น ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็ ไฟหน้าก็เดิมเหลือง ซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นก็คือมันจะเหลืองทุกคันเพราะรถมันเก่าแล้วนะครับ อันนี้จะหน้าตัวนี้จะเป็นเครื่อง ห้า แอล แล้วมันจะมีรุ่น d4d ก็คือรุ่นใหม่กว่านี้อีกนะครับ รถผมปี ปีอะไรไม่รู้ขอดูก่อน ลืม รถนะครับปี สองพัน สองพัน เป๊ะเลย เมื่อกี้ดูในเล่มแล้ว แล้วก็นี่กันศาสตร์เรามาดูกันศาสตร์ กันศาสตร์เนี่ยเป็นของเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้หาโคตรยาก เพราะว่าของที่ขายตอนนี้เนี่ยมีแต่อันเล็กๆ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นอันใหญ่เลย ก็คือกันโคลนกัน แดดกันแดดไม่กันหรอกกันฝน ได้สี่อันเลยนะครับ แต่ว่าสภาพมันก็จะเก่าและมีแตก แบบนี้ ก็ แหลกหลังคาอันนี้ได้ตอนซื้อรถมาเลยนะครับ เป็นของ Two Made in Sweden มาจากสวีเดนนะครับ แต่ว่ามันก็สภาพเก่าแล้วแหละ แหลกนี้ใส่จักรยานได้ด้วยนะครับ ล้อก็เป็นล้อเดิมขอบ สิบห้า นะครับ เป็นลายเดิมเลย มาที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจริงๆอันนี้ก็มีบันได เดี๋ยวผมจะปีนบันไดให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริง แข็งแรงครับ เราก็ขึ้นมาเก็บของอะไรพวกนี้หยิบของได้สบายเลย แล้วก็จริงๆของเดิมมาเนี่ยมันจะมีกันชน มันเป็นเหล็กสำหรับไว้ลากเรือลากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมถอดออกแล้วนะครับมัน มันดูเกะกะก็เลยถอด แล้วก็จริงๆมีกระจกไว้สำหรับเขาเรียกว่ากระจกมองหมาหรือเปล่า มันเป็นกระจกมองยื่นออกมาเงี้ยแต่ว่ามันโคลงเคงแล้วผมก็เลยถอดออกนะครับ อันนี้ก็ของเดิม Hilux Sport Rider ติดรถมาเลย ข้างในก็เป็นยางอะไหล่นะครับยังมีอยู่แต่ว่ายางเนี่ยเก่าแล้วนะครับ ไฟก็ จริงๆไฟมี กรอบอลูมิเนียมติดมากันกัน เวลาเราถอยไปชนอะไรแล้วมันแตกอะไรเงี้ยแต่ว่าผมถอดออกเหมือนกันมันมันไม่เท่ก็เลยถอดออก ตอนนี้ก็จะดูคลีนขึ้นมา ก็เนี่ยพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆผมได้มาค่อนข้างที่จะครบเลยของ มันยังอยู่ครบทุกอย่างตา Toyota Prerunner Toyota มหานคร อันนี้ท่อก็ตรงรุ่นเดิมเลยนะครับ Toyota ถ้ามามองด้านข้างเนี่ย จะสังเกตว่า มันโค้งลงเพราะว่า อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือมันมี มันมีคานเหล็กมาข้างหลังเขาเลยเหมือนไปกดท่อให้มันต่ำลงเพื่อหลบคานนะครับ แต่อันนี้ก็ไว้อย่างนี้ก่อนยังไม่มียังไม่ได้มี passion จะทำ ส่วนมาฝั่งนี้ก็ อันนี้สติกเกอร์กลุ่มนะครับ davyjones Custom เป็นกลุ่มมอไซค์นะครับซึ่งกลุ่มโคตรล้างตอนนี้ <laughs> นะครับเป็นสติกเกอร์ธรรมดาที่แบรนด์เสื้อผ้าที่ชอบนะครับแล้วก็ ภายนอกก็มีประมาณนี้นะครับจะมีบันไดเดิมเลยติดมากับรถนี่ดูอันนี้ อันนี้สติกเกอร์อยู่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนู้นไม่มีแล้ว Standard เก้าสิบเก้า ซึ่งโคตร โคตร classic เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องดีกว่า คันนี้ตั้งแต่ได้มานะครับผมก็ มีที่เปลี่ยนไปก็เป็นหม้อน้ำ ตอนแรกหม้อน้ำมันเป็นเอ่อมันเป็น ฝาพลาสติก หม้อน้ำทองแดงนะครับแล้วมันรั่วข้างล่างเป็นแผลใหญ่เลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ผมก็เลย สั่งหม้อน้ำปีเนียมมาเลย ยกชุดซึ่งเวลาเปลี่ยนเนี่ยมาดู เวลาเปลี่ยนเนี่ยตอนที่ผมเปลี่ยนเองผมไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับมันมีเหล็กอันเนี้ยมาใหม่ให้ด้วยเลย แล้วถอดยากมากมันติดแต่พลาสติกตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้อันเนี้ย อันนี้ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าน้ำมันดัน น้ำมันดันมาจากไหนนะครับ แต่ว่า ผมเช็คน้ำเช็คความร้อนเวลาขับแล้วมันก็ปกติไม่ร้อนนะครับผม นี่ก็คือของค่อนข้างครบนะครับ ตอนนี้มีปอดด้วย รถ รถเฟนที่รถเพื่อนผมที่ถ่ายตอนนั้นก่อนหน้านี้มันจะไม่มีปอดตรงนี้ จริงๆผมก็ไม่มั่นใจว่าปอดเนี่ยเอาเอาไปทำอะไรนะครับผมเออแล้วก็เปลี่ยนแบตลูกใหม่ด้วยนะครับ แบตลูกใหม่ๆซิงๆเลยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แล้ว
แบตใช้เบอร์อะไรครับ
แบตใช้เบอร์อะไร เบอร์ เบอร์อะไรคืออะไรวะ แล้วก็สิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับ มีคัตเอาท์นะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าส่องไปจะเห็นได ไดชาร์จตัวใหม่นะครับ เห็นปะ มันจะใหม่อยู่มันอยู่ข้างในมองยากหน่อย แล้วก็ตอนที่ผมได้มาเนี่ยก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับผม คือตอนแรกจริงๆ ตอนนี้ปัญหาที่มีก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ไอไดชาร์จที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยสาเหตุมาจากที่ผมจอดรถทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า วันน่ะแล้วมันไฟแบตมันหมด ตอนแรกผมก็ไล่เปลี่ยนไปทีละอย่าง ตอนแรกเปลี่ยนแบตก่อน ทีนี้พอเปลี่ยนแบตมันไม่หาย ไฟจอดทิ้งไว้มันก็ยังแบตหมดอยู่ ก็เลยไปให้ร้านไดเช็คนะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าไดมันเก่ามาก ก็เลยเปลี่ยนไดชาร์จไปเลย ซึ่งสรุปพอเปลี่ยนไดชาร์จเสร็จ ก็ยังไม่หายอยู่ดี ทุกวันนี้ผมก็เลยขี้เกียจนะครับ แล้วก็เลยถอดขั้วลบ เวลาจอดรถนะครับ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ค่อยค่อยมาเปิดฝาใส่ขั้วลบเอา แอร์เนี่ยตอนได้มาตอนแรกเนี่ยเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เย็นแล้ว ยังไม่ได้เช็คว่าเป็นที่อะไรนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับ ตระกูล L ก็ถ้าเป็นพวก Mighty X ก็เป็น สอง แอล แต่อันนี้เป็น ห้า แอล ก็ สี่ สูบ สามพัน ซีซี นะครับ ผมว่ามันอึด อึดทนนะครับ แล้วก็อะไหล่พอหาได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็น d4d ไปเลยอ่ะ มันก็จะประหยัดกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่อง สามพัน แล้ว body มันใหญ่ มันก็จะกินน้ำมันหน่อยนะครับ ข้อเสียคือมันกินน้ำมัน นอกนั้นมันก็ถือว่าอเนกประสงค์ใช้งานได้ดีครับ เอ่อ ถ้าถามว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมก็ ยังน่าเล่นอยู่นะครับผม
รุ่นนี้มีอาการประจำรุ่นไหมครับ
อาการประจำรุ่นที่เคยได้ยินนะครับ ก็ที่เคยไปหาในกลุ่ม Facebook มาก็ มีไฟลงกาวนะครับ เป็นไฟไฟเก๋งด้านในลงกาว ของผมเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นไฟลงกาวหรือเปล่า ที่มันไฟมัน ไฟแบตมันหมดตลอดเวลา ก็คิดว่าไม่วิทยุก็ ไฟหัวเก๋งนะครับ แต่ว่าไฟหัวเก๋งผมมันใช้ไม่ได้ ก็เลยยังไม่มั่นใจยังไม่ได้เช็คสักที เอาจริงๆภายนอกมันก็ถือว่าประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองใกล้ๆสีมันจะไม่ค่อยสวย แต่ถ้าล้างเนี่ยมันก็จะใหม่ขึ้นมานะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่า เจ้าของเก่าเขา ไปชนไปนั่นไปนี่มา ก็จะมีแต้มสีบ้างอะไรบ้างตามรอบๆคัน แต่ว่าคันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับ เป็นตากับยายเท่าที่สืบมานะครับ เขาเป็นเจ้าของมือเดียวซึ่งรักษารถดีมากนะครับ แล้วก็ของยังอยู่ครบทุกอย่างเลย เนี่ยพวกนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็เดิม คือหลายๆอย่างมันยังครบทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราดูข้างในกัน ข้างใน อันนี้จริงๆกุญแจมันมีกุญแจเดิมๆเลย แต่ว่าอันนี้ผมไปปั๊มมาใหม่ เพราะว่าของเก่าของเดิมติดรถเนี่ยมัน อยากเก็บไว้แล้วอ่ะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะบางแล้วอ่ะ ก็เลยใช้ของใหม่ดีกว่า ของเก่าก็เก็บไว้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยเดิม ยังมีแอร์แบ็กอยู่ นะ แล้วก็ผมไป ซื้อพรม อันนี้มาสี่ชิ้นนะครับ รอบคัน สั่งใน Shopee นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกออปชั่นเสริมนะครับของรุ่นนี้ เนี่ยพวกออปชั่นเสริม พวกวางแก้วพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นที่เจ๋งมากๆนะครับ วางได้สองฝั่ง อันนี้คือติดรถมาเลยไม่ได้เป็นของแต่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นเพจ ที อาร์ ดี อันนี้ผมติดเองของแท้นะครับ อันนี้วิทยุเนี่ยยังเป็นวิทยุเดิมอยู่นะครับ เป็นใส่เทปได้ แต่ว่ามันก็ยังฟังได้อยู่ด้วย แต่ว่าเทปเนี่ยฟังไม่ได้แล้วนะครับ ผมลองเอาเทปใส่แล้วมันมันฟังไม่ได้นะครับ ก็มีพวกเนี่ยระบบ central lock พวกนี้นะครับ พวกนี้กระจกขึ้นลงใช้ได้หมดเลย แต่ว่า ตัวล็อกประตูกับตัวปรับกระจกเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ไล่ดูเลย แล้วก็ปุ่มพวกนี้ก็อันนี้เป็นปุ่มเปิดแอร์สำหรับข้างหลังนะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยมีแอร์สองตู้นะครับ มีตู้หลังกับตู้ข้างหน้า อันนี้ก็จะเปิดเปิดแอร์ด้านหลังได้นะครับ นี่ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ปุ่มอะไรไม่รู้ไม่เคยใช้เลยอันเนี้ย ไม่รู้มันคืออะไร ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ที่ใส่ของ ใส่เหรียญใส่เหรียญแล้วตรงนี้ผมเอาไว้ใส่แว่นนะครับ
อ๋อนี่เป็นเกียร์กระปุกอะครับ
ใช่ครับเป็นเกียร์กระปุก
แมนนวล
ใช่แต่ว่ารถของผมเนี่ยจะเป็นขับสองไม่ใช่ขับสี่
อ๋อขับสอง
ถ้าขับสี่มันจะมีเกียร์ขับสี่ตรงนี้ด้วยนะครับ
โอเค อืม
เนี่ยที่ล็อกเกียร์ยังอยู่แบบคือของมันครบมากอะที่ล็อกเกียร์ผมอันนี้ผมเก็บไปแล้วแต่ว่าตัวแท่นล็อกเกียร์ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีพวกเนี่ยด้ามจับเนี่ยที่ยังอยู่นะครับ คืออันนี้อยู่สองฝั่งเลย อันนี้ก็มี คือของครบทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสังเกตดีคือไอตัวพวกเนี้ย ยังไม่เลือนลางเลยอะยังแบบคือเขารักษาดีมากๆนะครับ เนี่ยยังหนืดอยู่เลยอะ อันนี้ก็ยังหนืดอยู่เลยนะครับ อันนี้มีกระจกด้วย เนี่ย คือถ้าเป็นปกติรถปีนี้มันจะหลวมแล้ว มันจะแบบอันเนี้ยคือเดี๋ยว
ยุ่ยนะ
ใช่ เดี๋ยวสังเกตตอน
เริ่มพอง
ตอนดึงนะ มันโคตรแข็งอะ เนี่ยโคตรแข็งอะ ปกติมันจะแบบหลวมแล้ว แต่อันนี้มันยังดีอยู่ แล้วก็ไอ้ไอ้ที่รัดของตรงนี้ก็ยังเหมือนเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะครบของทุกอย่าง
ขอบยาง
ก็ ขอบยางน่าจะเดิมนะ
เดิม
น่าจะตั้งแต่แรกเลย คือของคือเหมือนรถเขาไม่ได้จอดตากแดดอ่ะ มันก็เลยสภาพมันยังแบบยืดได้นานอ่ะ แต่มันผมว่ามันจะมาพังเพราะผมเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ตรงประตูก็มีที่ใส่ของนะครับ ผมก็เอาไว้ใส่แว่นใส่ผ้าเช็ดรถใส่อะไรลำโพงก็ลำโพงเดิมซึ่ง ฟังพอได้ไม่ไม่ได้ถือว่าว้าวแต่ว่ามันก็ครบ
อาจจะว้าวในสมัยนั้นเนาะ
ใช่ในสมัยนั้นคงว้าวอ่ะมันครบครบสี่ประตูเลยอันนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันยังอยู่ครบอ่ะเนี่ย sport rider ซึ่งจริงๆบางคันไม่มีแล้วนะครับอย่างรถเฟนรถเพื่อนที่ถ่ายก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแล้วพวกเนี้ยแล้วก็ไม่มีที่จับด้วยเอ่อ accessory ของผมค่อนข้างจะเยอะกว่าแล้วก็ครบกว่า
แล้วแล้วอันนี้คือมันมันต้องเบิกใหม่ไหม
มัน ใช่ถ้าเบิกใหม่มันก็จะใหม่อันนี้น่าจะติดรถมาเลย
อ๋อ อะไรยังมีได้อยู่เนาะ
มีครับใน Shopee ก็มี Lazada ก็มีอันละไม่กี่ร้อยเองอันเนี้ย แต่ของแท้ไม่มั่นใจ โดยรวมอะไหล่ยังหาง่ายอยู่นะครับผม
มีแต่นี้ที่หายาก
ใช่มีแต่อันเนี้ยหายากมากนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับก็จะมีที่วาง แก้ววางขวดได้สองหลุม ซึ่งมันอเนกประสงค์มาก
รับมากนะรถใหม่ๆไม่มีแล้ว
ใช่แต่อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนเป็นที่จับนะอันเนี้ย
อ่า
เหมือนเขาทำเองหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ ก็ข้างในก็ใส่ของได้ แล้วก็เก๊ะ เก๊ะก็ปกติเลย มีเก๊ะมีอะไรใส่ได้เนี่ยมี
แข็งแรงอยู่เลยเก๊ะ
มี ใช่มีมีอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันเนี้ยไม่รู้ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อย ใช่เก๊ะยังแข็งแรงอยู่นะครับผม เบาะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ก็เดิมติดรถเลยไม่มีขาดเลยสักจุด อย่างที่บอกว่าเขารักษาดีมากส่วนเบาะข้างหลังหมาผมอ้วกใส่ไปแล้วนะครับ เป็นคราบเหลืองๆอยู่นี่อันนี้อันนี้ผมซื้อมาติดเอง เนี่ยอย่างพวกพลาสติกพวกนี้ มันก็ตามอายุอ่ะมันก็เก่าแล้ว
อืมเก่าเนอะ
ใช่แต่ยังหาซื้อได้อยู่
แต่ว่าถ้าทำได้อยู่
ใช่
บิวใหม่ก็ได้
ใช่ยังได้อยู่นะครับเบลเบลใช้งานได้ปกตินะครับผม
แล้วลมช่องแอร์ช่องแอร์แข็งแรงอยู่ไหมครับ
ช่องแอร์ไม่แข็งแรงนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยยังได้อยู่แต่ว่าไอ้ตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วเป็นกันทุกรุ่นทุกคันนะครับ
อ๋อ อยู่แล้วเนาะปกติรถอายุเท่านี้
ใช่รถเก่าเป็นทุกคัน ตอนนี้ผมก็ต้องขับร้อนๆไปเพราะว่าแอร์ไม่มีนี่ มาดู Toyota เอ้ยมาดูวิทยุเป็นของ Toyota แท้เลยนะซึ่งหาโคตรยากแล้วดูปุ่มเลยปุ่มไม่จางเลยเหมือนเขาไม่รู้เขาใช้รถบ้างหรือเปล่าเนี่ยปุ่มปุ่มไม่จางไม่อะไรเลยมีแค่ตรงนี้จางหน่อยๆที่ดึงเบรกมือเพราะต้องใช้ตลอด อันนี้ก็ไม่มีปัญหาผมซื้อไอตัว ที่ฟังบลูทูธมาเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เปิดคลื่นมันแล้วก็ฟังได้เลย
สงสัยตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือไล่ฝ้าครับ
อ๋อมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เวลาฝ้าขึ้นใช่ไล่ฝ้าขึ้นรอบคันก็ไล่ฝ้าตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็มีที่ปรับพวงมาลัยแต่ผมไม่ปรับแล้วเดี๋ยวมันไม่ถนัด อันนี้เป็นที่ปรับพวงมาลัยขึ้นลงได้นะครับ
ปรับได้กี่ระดับ ขึ้นลงเฉย
มันเลื่อนใช่ขึ้นลงเฉยๆหน้าปัดก็เป็นหน้าปัดสีขาวนะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้ของผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าของครบมากๆก็คือมีที่ฟอกแอร์ด้วย ถ้าถอดตัวนี้ออกมาเนี่ยจะเป็นกรองสำหรับฟอกแอร์นะครับ แล้วก็เปิดไฟได้ แต่ว่าตอนนี้เปิดไฟไม่ได้ เหมือนติดไว้ก่อน แต่ว่ามันฟอกอากาศได้อยู่ผมเคยลองเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ทีเด็ดอีกเรื่องหนึ่งก็คือใต้เบาะ ใต้เบาะคันนี้มีเครื่องเล่น ดี วี ดี ติดรถ
ๆติดมากับรถเลยอะ
ใช่ครับ แล้วแบบมันโคตร classic อ่ะ
แล้วของเพื่อนคุณมีไหม
ไม่มีครับ เนี่ยดูยังติดอยู่เลย
รอ
ของเฟนไม่มีนะครับ ของคันนั้นไม่มี แต่ของผมมีใช่
แต่คันนี้ รอแล้วคนร้านคันอื่นมีไหม
ไม่มั่นใจนะ คันอื่นมีไหมแต่ว่าอันนี้คือแบบ
อืม ถ้าใครมีก็บอกมาหน่อยนะ
มันมันเหมือนใช่ ถ้าใครมีลองบอกหน่อยว่ามันติดรถมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แต่ว่าเขามันติดมาดูดีมากเลยนะเหมือนติดมากับรถเลย
เพราะว่าผม ใช่ ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้มันติดมากับรถหรือเปล่า แต่มันเหมือนเป็นของเล่นของยุคนั้นอะยุคสองพันอะไรเงี้ย
อืมแบบว่าต้องมีนะ
ใช่ เนี่ยแล้วดูมันยังติดอยู่เลยอะมันยังมี
เคยลองเปิดไหมฮะ
ไม่เคยครับ ไม่กล้า <laughs> กลัวพัง ให้มันติดไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว แล้วก็เบาะข้างหลัง ตรงนี้มีที่ใส่เหรียญเหมือนรถใหม่ๆอะมีที่ใส่เหรียญ ซึ่ง detail รายละเอียดเยอะมาก มีที่ใส่นี้ปกตินะครับ แล้วก็จริงๆเบาะเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันกว้าง อันนี้นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะ ข้างหลังจะมีเบาะอีก แต่ว่าผมพับไป แล้วก็เบาะเนี่ยมันสามารถเลื่อนมาสุดสุดได้เลย เราก็จะมีเนื้อที่ข้างหลังเยอะ ผมลองเลื่อนให้ดู
อืม
เห็นป่ะ ข้างหลังนี่ตีลังกานอนเล่นได้เลย
โอ้สเปซใหญ่มาก
ถ้าจัดของดีๆอ่ะ ใช่
อันนี้จะรกหน่อย
คือคือมันทำเป็นรถนอนได้เลย
ก็เคยลองนอนมาแล้ว
ใช่ครับ เคยลองนอนแล้วที่ระยอง แต่ว่าคันนั้นเป็นรถรถเพื่อนนะครับ รุ่นเดียวกัน ข้างหลังก็ของก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าผมใช้งานนะครับ เนี่ยเห็นป่ะเพจอยู่ครบสี่สี่ฝั่งเลย ซึ่งมันค่อนข้างเขาค่อนข้างที่จะรักษารถดีมากๆ เนี่ยครบสี่ฝั่งเลย ของครบมากนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหลังกัน ข้างหลังนะครับสำหรับรถพวกนี้ รุ่นอื่นผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่ารุ่นนี้ดึงดึงสลักตรงนี้นะครับ เนี่ยดึงแล้วก็ดันออก ได้เลยง่ายครับ ตรงนี้ของผมเนี่ย อย่างที่บอกของโคตรครบ มันจะมีที่ล็อกได้ เนี่ย มันจะดันกลับ
อ๋อมันจะดังกรึบ
ใช่ มันจะดันกลับไม่ได้เห็นปะ
อ๋อการพับ
เวลาที่เราจะสมมุติเราใช้งานเสร็จแล้ว เราก็ดันดันไปหน่อยหนึ่ง
ดู
ดันตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เลื่อน
อ๋อ
อ่า แล้วก็จะกลับได้แล้ว
อ๋อ
ใช่
นิรภัยเนอะ
ใช่ ส่วนนี้น่าจะเป็นงาน ดี ไอ วาย ที่เขาทำมาเพื่อให้มันไม่ไม่สั่น ข้างในเนี่ยว่ายังมีล้ออะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกัน
ล้อไหลนี้ก็เป็นแม็กอะครับแม็ก
เนี่ย ใช่เป็นแม็กเป็นแม็กเหมือนกันเลย
ลายเดียวกับรถเลย
ไม่ใช่ล้อกระทะ
โอ้สวยสวยไม่ล้อกระทะ
แล้วก็เวลาเปิดรุ่นนี้ระวังขอบตรงเนี้ยโดนเหล็ก
เราต้องเปิดให้สุดก่อน
ใช่แต่ว่าผมจะเปิดไม่สุดเพราะว่า รถผมเนี่ยโช้คมันเสีย โช้คฝาท้ายมันเสียเราต้องเอายางอะไหล่เนี่ยวางรองอีกทีหนึ่งอันนี้ <laughs> ไปซื้อต้นไม้มานะครับแล้วมันก็ดินหกยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ยข้างหลังมันก็กว้างนะครับ แต่ว่าของรกนิดนึง จริงๆอันนี้เบาะเนี้ยมันปรับตั้งขึ้นมาได้ แล้วเราก็สามารถนั่งได้อีก
เป็นสองที่นั่ง
ใช่เป็นเจ็ดคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่
อ๋อ มีด้ามจับให้ทุกที่นั่งเลยนะเนี่ยดูดีมากเลย
ใช่ครับที่จับเนี่ยมีหมดเลยแต่ว่าอันนี้เราไม่ค่อยได้พาคนไปไหนเยอะแยะแล้วก็
อุ้ย พรมหลังคาดูดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่พงคาเนี่ยใหม่กิ๊บ
ใหม่มาก
ใช่ดูเขารักษารถดีมากนะครับเจ้าของเก่า แล้วก็มีเครื่องมือติดรถนะครับเผื่อไว้
ข้างล่างนี้มีช่องอีกไหม
น้ำ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ
ใช่ไม่มีแล้วนี่พรมเดิมหมดเลยตรงนี้มีที่เก็บจริงๆเป็นที่เก็บเครื่องมือนะฝาเนี้ยเปิดได้
มันเปิดเปิดได้อยู่
ใช่แต่ว่า
แต่ว่ามันไม่ใหญ่มากนะ
ใช่ไม่ได้ใหญ่มากนะอันนี้แอร์อย่างที่บอกมีแอร์ข้างหลังจะมีช่องแอร์อยู่นะครับ
ล็อก แล้วตรงนี้ช่องอะไรครับ
เหมือนเป็นช่องระบายสุญญากาศอะเวลาปิดประตูอะ ลมมันจะได้เด้งออกไม่ดันประตูเนี่ยแล้วก็มีเหมือนเขาไปจิ้มจิ้มมาแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเหมือนไปจิ้มตรงไหนมาก็
อ๋อ
แปะสีป้ายสีทับหมดเลยเนี่ยเห็นปะ เหมือนเขา ก็ใส่ใจรายละเอียด แล้วก็เนี่ยกรอบป้ายทะเบียนอะ โคตรตรงรุ่น Toyota มหานคร ซึ่งข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ detail รายละเอียดค่อนข้างเยอะ
น่าเก็บน่าเก็บเก็บไว้เนาะป้ายกรอบป้าย
ใช่ ใช่เก็บไว้มันตรงรุ่น มันหามันเหมือนเป็นของเล่นยุคนั้นมันหาไม่ได้แล้วมันเหมือนเป็นของยุคนั้นอะไรช่วงล่างก็ไม่มีเยิ้มนะช่วงล่างก็แห้งๆเลยนะครับ โช้คเอ๊ะเพิ่งสังเกตเปลี่ยนมาใหม่เหรอแห้งๆนะครับ
เบรกตัวนี้เป็นดิสสี่หรือเปล่าครับ
เบรกตัวนี้ข้างหลังเป็นดำครับข้างหน้าเป็นดิส
เป็นดัม
แล้วก็ถ้าจะสังเกตเท่าที่ผมเคยไปดูรถคนอื่นมานะ รถเพื่อนอะไรเงี้ย รถรุ่นนี้ไม่ ไม่ค่อยมีสนิมเลยไม่ค่อยแบบมันเหมือนมันไม่ผุเลยอ่ะ มันมันมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันยกสูงด้วยแล้วก็เหมือน สมัยนั้นอ่ะชุบตัวถังโรงงานมาดีมันก็เลยเป็นสนิมยากนะครับ ไม่เหมือนสมัยนี้แต่ว่าจริงๆ ผมมีโปรเจกต์จะทำที่ที่อยากจะทำก็คือจริงๆผมอยากได้ดำล้วนหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็ก อยากได้
ทำไมทำไมถึงอยากดำล้วนนะ
มันมัน feel เมกาอยากได้แนวเมกาแบบนี้มันแบบคือเข้าใจแหละถ้าคนอนุรักษ์นิยมอ่ะ มันก็จะเขาก็จะชอบแบบอะไรเดิมๆอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่าผมแม่ง ผมชอบ ผมชอบ clean clean เรียบๆอ่ะ สีนี้มันไม่ clean อ่ะมันมันก็เลยแบบอยากได้ดำล้วน แต่ก็สองจิตสองใจอยู่เพราะแบบแบบนี้มันก็เดิมดี
เอ้า เมกาไม่มี two-tone นะ
ใช่อเมริกาไม่มี
เอ้าถ้าคุณไปขับเมกานี่คุณหล่อเลยนะ two-tone นะ
<laughs> แต่ผมอยู่เมืองไทย <laughs> แต่ผมอยู่เมืองไทยผมเอารถผมไปได้ผมไปแล้วแต่มันไปไม่ได้ไง นี่แหละ แล้วก็เนี่ย ไอ้ที่ผมจอดทุกวันนี้มันจอดใต้ต้นไม้ มันก็จะมียางเนี่ยแหละบอกแล้วว่ามันจะมาเสียที่ผมเนี่ยแหละ ยางไปหมด ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเขาไปจิ้มอะไรมานะครับ ตรงนี้บุบ แล้วก็ตรงนี้มีจริงๆมีกระจก แต่ว่ามันเหมือนมันพอเขาไปจิ้มมามันก็หักหมดเลย
Sport Rider มีกี่โฉมฮะ
โอ้ น่าจะไม่มั่นนะไม่เป๊ะประมาณ
เดี๋ยวค่อยฝากไว้ก่อน
เออ
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
แต่ว่าประมาณน่าจะสามรุ่นนู่น sport rider คันนู้นอยู่ ประมาณน่าจะสามนะ มันมีโฉม d4d แล้วก็ใหม่กว่า d4d อีกอีกอันหนึ่งอะหน้ามันจะไม่เหมือนกัน
อ่าเพราะว่าผมเห็นหลายหน้ามากเลย
ใช่ แต่ว่าจริงๆรุ่นย่อยอ่ะ รุ่นย่อยเยอะนะ หน้านี้แต่ว่าเป็นตัวขับสี่ก็มีแล้วก็แบบ
อ่า
option มันก็ต่างกัน
เดี๋ยวเป็นสีพิเศษอีกตัวสีพิเศษเดี๋ยวเริ่มศึกษากันอยู่ใช่ไหมเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
ใช่ ใช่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 
เดี๋ยวติดข้อมูลไว้ก่อน
รถรถคันนี้ได้ได้มาประมาณไม่ถึงปีครับ ประมาณสี่ห้าหกเดือนเลยเลยความรู้ไม่ไม่ค่อยเยอะมาก
ยังไม่ค่อยว่างกันด้วย
ใช่ เนี่ยที่อยากทำก็มีเปลี่ยนล้อ จริงๆอยากติดเทอร์โบเหมือนกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอืดมาก แล้วก็อยากให้มันประหยัดขึ้น แบบเราไม่เน้นแรงอ่ะ เราอยากติดโบเพื่อเพื่อให้รอบต้นมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือตอนนี้น้ำยังเข้ารถอยู่นะครับ เวลาฝนตกเนี่ยมันจะหยดตรงใต้ที่นั่งคนขับเลย
อันนี้ยังไม่ยังไม่เจอหน้าฝนนะ
มันเข้า ใช่ เนี่ยมันจะเข้าช่วงช่วงเนี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะผมก็ยิงซิลิโคนไปแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่หาย ไม่รู้มันซึมได้ไงนะครับ
ช่วงนี้ถ้าคนจะเล่นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับช่วงนี้ราคา
ช่วงนี้รุ่นนี้มันอยู่ประมาณแสนต้นๆ แล้วก็มีเก้าหมื่นแปดหมื่นถ้าต่ำกว่าแปดหมื่นเนี่ย มันจะเป็นหกหมื่นห้าหมื่นมันจะเป็นเครื่อง J แล้วครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เครื่อง J
ยังไม่น่าเล่นนะครับเจ
ปัญหามันจุกจิก ใช่
อ๋อ
แล้วผมว่าเครื่องเครื่องดีเซลอ่ะมันมันเหมาะกับรถมากกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบ อีกปัญหาหนึ่งของรถรุ่นนี้หรือแทบจะทุกรุ่นเลยก็คือ ตัวเนี้ยมันหลุดง่าย อันนี้เหมือนเจ้าของเก่าเขายิงซิลิโคนมา เพราะว่ากันมันจะหลุดนั่นแหละ ถ้าใครเล่นอยู่ก็หาอะไรยิงนะครับ มันจะได้ไม่หลุด อันนี้ครบสี่อันเลย ของผมโชคดีที่มันยังอยู่ครบนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรขายอยู่หาง่ายครับ จริงๆก็สิ่งที่ต้องทำอ่ะมันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับ แบบเนี่ยเช่นพวก
เนอะรถเก่าเนาะ
ใช่พวกฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยมันมันเก่าแล้วอะแล้วก็จะมี detail อีกหลายจุดเลย แต่ว่าจริงๆตอนนี้อยากแต่งมากกว่าแล้ว
ข้ามขั้นนะ
<laughs> อยากแต่งมากกว่าแล้วแอร์ที่ยังไม่คิดจะทำเลย
ยังยังไม่บิวไม่บิวว่าข้ามขั้น
เออข้ามขั้นเลยแต่งเลย อยากอยากรอก่อนนะก็ประมาณนี้แหละ
นี่ไอ้นี่โครโครเมียมเงามาก
ใช่
เปลี่ยนไหม
ของเดิมไม่ได้เปลี่ยน
ไม่จะเปลี่ยนหรือเปล่า
มา อ๋อ <laughs> ยังคิดอยู่เลยอะเพราะว่ามีแต่คนเบรกผมผมอยากจะเปลี่ยนเป็นที่ของกระบะอเมริกาที่เขาใส่อะที่มันจะมีขาขาขึ้นมา นั่นแหละ คือผมก็รู้แหละว่ามันอาจ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอ่ะ
ใช่ มันอาจจะไม่เข้ากับรถ แต่คือมันมันชอบ <laughs> มันชอบอะแล้วแบบ กลัวก็เสียดายปะวะ เสียดายของเดิม
ถอดเก็บ
เออ ถอดเก็บก็จริงแหละแต่ว่าแบบ เออก็แต่แต่ว่าก็ยังคิดอยู่ ยังยังใช่รอดู
รอดูรอดู
ถ้าถ้าซื้อมาเปลี่ยนก็คงจะทำคลิปลงอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยพวกแผงนี่ก็ของเดิม ยางเนี่ยหมดสภาพแล้วต้องเปลี่ยนยางปัดน้ำฝน เนี่ยมันมี detail เยอะอีกหลายจุดเลยนะครับ รถคันหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยพวกนี้อันนี้ก็ใช้ได้ข้างเดียว ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวเจ้า Hilux Sport Rider นะครับ
แล้วล้ออ่ะหมกไว้ก่อน
บอกไว้ก่อนว่าเป็นลายอะไรสำหรับใครกำลังหาเล่นรุ่นนี้อยู่ หรือว่าชอบรถ สายนี้แนวแนวนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ลองไปหามาเล่นกันดู มันสนุกครับ
แคมปิ้งได้ด้วย
ยิ่ง ใช่แล้วก็ใช้งานได้ด้วย
นั่งหลายๆคนด้วย
ใช่ขนครอบครัวขนลูกขนพี่ป้าน้าอา ได้เยอะเลย
ขับสนุกไหม feeling การขับ
เออถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ แต่ว่า ถ้าใครที่ชอบความแรงตัดเลย เพราะมันไม่ค่อยแรง รอบรอบมันจัดต้นมันจะสูงแล้วมันจะอื้อครับ มันไม่ค่อยแรง ผมถึงได้อยากติดเทอร์โบให้มัน พอเหยียบได้หน่อย อืม แต่ก็ถ้าถ้าถาม performance อะไรพวกนี้มันก็ดี
feeling การขับขี่
ใช่ดี
เนาะ
feeling ดี
ห้องโดยสารนั่งสบาย
โหสบาย นอนนอนได้เลย แบบไปหลับที่ไหนก็ได้เลย
เดินทางไกลเป็นไง
เดินทางไกลดีครับ มันผมว่าถ้าเดินทางไกลประหยัดกว่าในเมือง ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเลย เพราะว่ามันอึดอะเครื่องมันอึดอยู่แล้วนะครับ คล้ายๆเครื่อง สี่ เอ เอฟ อี ของสามห่วงเลย ตระกูล Toyota พวกตระกูล L ตระกูล สี่ เอ เอฟ อี พวกนี้มัน ค่อนข้างที่จะถึกอะ แบบบางอย่างพังก็ยังวิ่งได้อยู่อะไรเงี้ย แล้วก็อะไหล่หาง่าย นั่นแหละสำหรับใครที่หาเล่นอยู่ ก็สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าผมก็ยังไม่มีความรู้มากของรุ่นนี้นะครับ เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่อยากหามาเล่นก็ตอนนี้ในตลาดมีเยอะอยู่นะครับใน Facebook ใน Marketplace มีเยอะ
บนถนนก็ยังเยอะอยู่เลย
ใช่บนถนนยังเห็น
ยังใช้กันเยอะอยู่เลยนะครับรุ่นนี้
ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ น่าเล่นเป็นเป็นรุ่นที่น่าเล่นครับ ก็สำหรับใครที่ เอ่อชอบแนวนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆแหละ เจ้าคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูกัน โอเค ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>